รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Kids ดีเวทีของเด็กดีและเด็กเก่งทาง NBT ภาคเหนือช่อง 11 ค่ะ คุณผู้ชมคะรายการของเราเปิดโอกาสเปิดเวทีให้น้องๆเยาวชน ได้มาแสดงความสามารถทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นร้องรำทำเพลง การแสดงศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ น้องๆสามารถมาแสดงได้ในรายการในเวทีของเราค่ะ และวันนี้นะคะ มีน้องๆมาแสดงความสามารถที่จะโชว์ศักยภาพให้คุณผู้ชมได้เห็น ว่าน้องๆเยาวชนของเราเนี่ยเป็นเด็กดีและเด็กเก่งค่ะ จะได้เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ เพิ่มทักษะการแสดงความสามารถของน้องๆ โอ้โห และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆน้องๆเยาวชนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยค่ะ วันนี้นะคะน้องๆมาจากกลุ่มบ่าวจีสาวจีเชียงใหม่ จะมาแสดงแฟชั่นโชว์ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าอลังการชุดก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ติดตามรับชมได้ในรายการ Kids ดีค่ะ โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆเลยนะคะโอ้โหสวยงามน่ารักกันทุกคนเลยค่ะแล้ววันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณแม่สงกรานต์ต้องขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะแล้วก็คุณครูวันนะคะสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆด้วยนะคะโอ้โหวันนี้จัดเต็มจริงเลยนะ เก่งมากเลยเห็นน้องๆหน้าตาจิ้มริ้มจิ้มริ้มใสๆอย่างนี้ น้องๆเป็นยังไงมายังไงคะวันนี้เขาถึงได้มารวมกลุ่มกันคะ
ก็มันเริ่มต้นจาก เราจัดงานประกวดนะฮะ
อ๋อค่ะ
เป็น Soft power เยาวชนตัวน้อยของเชียงใหม่ที่จะ
อื ม
เขาเรียกว่าเป็นพลังขับเคลื่อนเป็นกระบอกเสียงให้กับอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะทั้ง
ค่ะ
25 อำเภอเนี่ยก็ได้น้องๆตัวน้อยนะฮะมาสมัครกันตอนแรกคิดว่าสัก10คนก็น่าจะพอละแต่ว่าโอ้โหตอนนี้คือ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
40-50 คนซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่เด็ก
โอ้โฮ ค่ะ
รุ่นใหม่เนี่ยเขาใส่ใจในวิถีชีวิต
อื
แล้วก็
ม
Soft power ของอำเภอต่างๆ
ค่ะแล้วก็แสดงว่าตอนเนี้ยน้องๆอะมีความที่กล้าแสดงออกมีทักษะ เดี๋ยวถามก่อนเลยค่ะ เริ่มการประกวดเนี่ยนะคะประกวดอะไรนะคะ
ชื่อเต็มๆก็คือบ่าวน้อยสาวน้อยละอ่อนเจียงใหม่
อาคือน้องๆเซตนี้เลย
ค่ะ ละอ่อนเซตนี้เลยค่ะ
เซตนี้เลยนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่ง
<laughs> ใช่
น้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มเบา
ที่เราเอามาโชว์ ในรายการของเรานี่คือถือว่าเป็นน้ำจิ้มเบาๆนะคะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
น้องๆส่วนมากนี้อายุเท่าไรคะ
เรารับสมัครตั้งแต่5ขวบขึ้นไปจนถึง14ปีค่ะเป็นเด็กชายเด็กหญิง
อืม 5ขวบนะคะจนถึง14
ค่ะ ใช่
แล้วน้องๆตั้งแต่5ขวบจนถึง14นี่คือเขามีการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างงี้เหรอคะ
อันดับแรกก็น้องก็มาสมัครนะฮะแล้วก็น้องก็จะทำคอนเทนต์
อืม
ต่างๆซึ่งไปเที่ยวในอำเภอของตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปมาเพื่อที่จะเอามาให้ทางกองประกวดให้คัดเลือกนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีแคมเปญต่างๆที่ทั้งตัวกันเองแล้วก็ครูวันช่วยกันคิดนะฮะมาให้เด็กได้มาจอยมาเจอกันเช่น
ค่ะ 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 อา
วันนี้มีวัดนี้จัดงานวัดนะเราก็จะให้เด็กแต่ละอำเภอที่สะดวกค่ะมาที่งานวัดนี้แล้วก็ทำ
ค่ะ
ค่ะ
คอนเทนต์กัน
อ๋
ค่ะ
เด็กก็จะได้ซึมซาบวัฒนธรรมไปในตัวด้วย
อ อ๋อถือว่าปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลยละอ่อนน้อยนั่นเองนะคะแล้วครูวานล่ะคะในฐานะครูผู้ฝึกสอนน้องๆสอนทุกคนเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ ละอ่อนน้อย
สอนทุกคนเลยค่ะ
ยากไหมคะสอนเด็ก
เราขอแจ้งไว้ก่อนว่าอย่างน้องๆตั้งแต่รุ่นอายุ5ขวบจนถึงรุ่นโตถูกไหมคะเราจะใช้สื่อสร้างสรรค์เพราะน้องในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้แค่ตาดูหูฟังเขาจะไม่รู้วัตถุประสงค์สำหรับการเรียนของเขา
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สื่อสร้างสรรค์เป็นตัวนำทางฉะนั้น
อืม
ทางทีมงานของเราหรือทางกองประกวดเนี่ยก็พยายามจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กได้ไปใช้ตาดูหูฟังแล้วก็กลับมาเลียนแบบพฤติกรรมจนเป็นน้องๆที่มายืนหน้าเวทีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างงี้แสดงว่าครูวันก็ต้องมีเทคนิคในการจูงใจน้องๆ
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆอยู่ร่วมกิจกรรมหรือว่าไปออกงานไหมคะ
<chuckles> ออกงานด้วยค่ะออกงาน
ออกงานด้วย
ออกงานด้วย
ด้วยค่ะ
อยู่ถึงดึกเลยไหมคะ
อยู่ถึงดึกเลยค่ะ
อยู่ถึงดึกด้วย
ส่วนมากจะทำได้เพราะว่าเขาถูก train มาแล้ว
ค่ะ
ใช่
อ๋
แล้วก็ใจรักด้วยค่ะ
ค่ะถูกผ่านกัน
อใช่ไหม ชอบไหมคะมาน้องๆชอบไหมทุกคน
ชอบไหมคะ
ชอบไหมลูก
ชอบใช่ไหมมันเหมือนได้ฝึกตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles>
น้องๆได้ฝึกตัวเองได้กล้าแสดงออกได้แสดงความสามารถ
ใช
ให้เพื่อนๆได้ดู
่
แล้วคอนเซปต์ในการจัดงานในการเดินแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ล่ะคะ
ค่ะ คอนเซปต์ในการประกวดในครั้งนี้เราที่เราเน้นที่สุดก็คือ การเป็น Soft power ที่จะโปรโมทเป็นกระบอกเสียงให้กับการท่องเที่ยววัฒนธรรมนะฮะแล้วก็ของดีต่างๆของ 25 อำเภอท
ค่ะ
ค่ะ
อื
ี่จะถูกนำมาเผยแพร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ม
บางครั้งเนี่ยเรายังไม่รู้ลึกรู้จริงว่าแต่ละอำเภอเนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่มันดีเด็ด
ใช่
อีกหลายอย่างเลยนะฮะ
อา
เด็กๆเยาวชนทั้งหลายแหล่ก็จะพากันไปขุดขึ้นมา <chuckles> ไป
ค่ะ ค้นหา
ไปค้นหาขึ้น
ค้นหาขึ้นมานะ
ค่ะ
มา
ฮะแล้วก็น้องๆเซตที่มาประกวดในครั้งนี้คือเก่งๆกันทุกคนเลยนะฮะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหบางคนทำคลิปไปเที่ยวกับช้างปาง
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
ช้างบางคนไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็น Soft power หมดเลยเป็น
ใช่ บางคน
ค่ะใช่
ร้านดังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำอาหารด้วยนะคะบางคนทำอาหารได้ด้วย
อา
ใช
ทำเอง
ค่ะ
่
ค่ะ
<chuckles>
เขาก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะฝึกฝนไป
เนาะโอ้โฮ สุดยอดจริงๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะแล้วเราเห็นตัวเล็กๆอย่างงี้เนี่ยโอ้โฮน้องๆเขามีความตื่นเต้นกันไหมคะในการมาประกวด ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมลูก
เด็กๆตื่นไหมตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอ้าวแล้วอย่างงี้
ตื่นเต้นแต่สู้นะ
อาสู้ใช่ไหมคะครูวันมีเทคนิคยังไงคะที่จะแบบไม่ให้น้องเขาตื่นเต้นเวลาเขาก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราต้องให้น้องฝึกการทำสมาธิก่อน
จะขึ้น อ๋อค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มต้นทำกิจกรรมอะไรเนี่ยค่ะซึ่งเด็กก็จะรู้ทันทีว่าก่อนที่เขาจะเริ่มทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องจัดระเบียบร่างกายยังไงแล้วก็เตรียมทำสมาธิยังไงเนี่ยค่ะในเทคนิคของการเรียนการสอนของเราไปค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อแต่น้องๆคือมาจากหลายๆโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่ามารวมกันแล้วก็เราก็เหมือนสอนกิจกรรมให้กิจกรรมเขาไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ในการทำอ้าวแล้วอย่างงี้เขามีเวลามาให้เราเหรอคะ
ส่วนมากที่จะนัดกันก็จะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกเรียนนะคะแล้วก็เป็นกิจวันหยุด
อ๋อ ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
ปิดเทอมได้เต็มที่เลย
เราก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้นค่ะ
ช่วงนี้จัดเต็มได้
จัดเต็มได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากน้องๆกลุ่มตัวเล็กแบบนี้การประกวดของเรามีเห็นว่ามีเด็กโตด้วย
มีรุ่นโตค่ะใช้ชื่อว่าบ่าวจี
รุ่นโตค่ะ อา
ก็คือเป็นจีเป็นแบบว่าจะบานละแต่ยังไม่บาน
<laughs> หนุ่มน้อยอะ
<laughs> ก็เป็น หนุ่มน้อยไปแล้วอันนี้หนุ่มน้อย
เหมือนหนุ่ม อ๋ออันนี้หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยตัวน้อย
หนุ่มโตบ่า
หนุ่มน้อยสาว
หนุ่มโตก็เป็น
วจี
น้อย
บ่าวจี
อา
พร้อมจะผลิบานเป็นบ่าวรุ่นโตก็เป็นบ่าวจีสาวจีเจียงใหม่
ค่ะ อาถ้าอย่างพิธีกร
เป็น
สาวเฒ่า <laughs>
<laughs> สาว ปีสาวเจียงใหม่ค่ะ
พี่สาว
พี่สาวเชียงใหม่
<laughs>
ตัวเองตัวเองต้องเรียกเขาว่าพี่นะตัวเองห้ามเรียกเขาป้านะ เรามีรุ่นเล็กเรามีรุ่นโตแล้ว
ค่ะ
ความยากง่ายในการที่เราจะบริหารจัดการการทำกิจกรรมก็ดีการเดินหรือการซ้อมก็ดีอะค่ะ
ค่ะ
เราจัดการยังไงคะเขารวมกันทีเดียวเลย หรือว่าเราแยก
จริงๆแล้วเนี่ยในการสอนหรือการ train เนี่ย
ค่ะ
น้องๆเขาจะมีพื้นฐานจากสถาบันเช่นสถาบันครูวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
Training Room นะฮะก็จะ
อืม
ปลูกฝังเด็กๆจนเก่งกล้าในระดับหนึ่งแล้วพอมาขึ้นบนเวทีเนี่ยเด็กจะสังเกตว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวแสงสีสักเท่าไหร่นะฮะแต่จะมีบางคนอาจจะมีประหม่าบ้างนะฮะแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยเด็กๆคือพร้อมที่จะสู้มากแล้วก็มีความรักในงานด้านนี้อยู่แล้วอะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องง่ายที่เราจะดูแล
อ๋อค่ะ อาถูกต้องค่ะ อาค่ะ อืมค่ะ ก็คือต้องฝึกออกงานบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
เนาะน้องๆเขาก็เลยถึงแบบจะได้เหมือนพัฒนา
ใช่ค่ะ
การแสดงออกทักษะการพูดอะไรต่างๆของเขาเขาก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะโอ้โฮแล้วการร่วมกิจกรรมเนี่ยเราแบบเป็นคุณครูสอนอย่างเดียวหรือว่าเราเน้นมีการช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเสริมสร้างในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์เข้าไปด้วยนะคะ
อืมค่ะ
นอกจากเป็นตัวแทนของอำเภอ
ค่ะ
รู้จักผลิตภัณฑ์หรือสินค้าในอำเภอเนี่ยเราต้องรู้จักการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมด้วยอะค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งการเราออกงานต่างๆเนี่ยเด็กก็จะรู้จักขั้นตอนของการออกงานการทำงานแล้วก็การเสียสละเพื่อสังคมด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วมีแบบพี่สอนน้องไหมคะ
มีค่ะ
อาอย่างเมื่อกี้เราก็แอบเห็นเนาะเขาช่วยเหลือกันด้วยนะน่ารักมากๆเลยเห็นแล้วแบบอุ๊ยตายแล้วพี่ชายที่อบอุ่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <chuckles>
พิธีกรก็แอบฟินไปอยู่ข้างเวทีใช่แบบอุ๊ยตายแล้วพี่ชายน่ารักจัง
พิธีกรฟิน <laughs>
อยากมีเพิ่มสักคนไหมคะ <chuckles>
เลยแบบช่วยน้อง ไม่ยังไม่มีเลยค่ะแล้วก็ไม่มีพี่ด้วย <chuckles> มีแต่พี่สาวเลยแบบอุ๊ยตายแล้วน่ารักก็เป็นภาพความประทับใจถึงแม้ว่าจะเป็นหลังเวทีหลังการแสดงน้องๆเขาก็รักกัน
ค่ะรักกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะการที่ทำกิจกรรมร่วม
ช่วยเหลือกันมาตลอด
การที่น้องๆได้มารวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกันเขาก็เหมือนมีความผูกพันมีความสามัคคีกันนะคะนอกจากชุดนี้แล้วเนี่ยโอ้โฮ
ค่ะ
บอกว่ามีบ่าวจีมีบ่าวจีแล้วก็ยังมีพี่สาวด้วย
สาวจี
อาปีนี้คือยังไงคะมี
ปีนี้จัดเต็มไปเลยค่ะ4 รุ่นค่ะทั้งบ่าวจีเจียงใหม่สาวจีเจียงใหม่บ่าวน้อยละอ่อนเจียงใหม่สาวน้อยละ
ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม
ละออนเจียงใหม่
อ่อนเจียงใหม่
โอ้โฮตายแล้วๆๆรีบผลิตลูกทันไหมคะ <laughs> อา
<laughs>
เดี๋ยวมีการแสดงอีก
ค่ะ
จากพี่ๆรุ่นโต
ใช่ค่ะ
รุ่นโต
ค่ะ
บ่าวจีนั่นเองเขาก็มาเดินแฟชั่นเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเรา
ไม่แพ้เด็กนะไม่แพ้เด็ก <chuckles>
ไม่แพ้เด็กแน่นอนแล้วก็โอ้กำลังแบบน่ารักเลยอะเออกำลังดีเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมคะ
กำลังดี <chuckles>
ต้องอดใจชมเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ชมต่อจากชุดนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปพบกับการแสดงของพี่ๆบ่าวจีสาวจีเชียงใหม่ค่ะ ตัวเองหน่อยค่ะน้องๆอ่ะเดี๋ยวพิธีกรขอโพสท่าเดินหน่อย ได้ไหมได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
ได้มาก
ได้ไหม
จีมาก
<laughs> เดี๋ยว น่าจะไม่ค่อยไหวเนาะเพราะว่าพิธีกรข้อเข่าไม่ค่อยดีค่ะ อาจจะต้องให้น้องๆช่วยสอนนะคะและนี่ก็คือน้องๆบ่าวจีสาวจีเชียงใหม่นั่นเองนะคะโอ้ ถ้าเป็นคำเมืองนี่คือหน้าหมดตาใสเจ้า
มดตาใส
<laughs> น้องๆสวยหล่อกันทุกๆคนเลยทุกคนมั่นใจไหมคะมั่นใจไหมกับเวทีนี้ อุ๊ย
มั่นใจไหมคะ
เดี๋ยวไม่มีใครเล่นกับดิฉันหรือว่ายังไง
เพราะกลัวความ
อ่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เรามาแล้วเราต้องแบบ proud เนาะเราต้อง proud อ่ะมั่นใจไหมคะ นี่แหละคือน้องๆบ่าวจีสาวจีที่เข้าประกวดในปีนี้ใช่ไหมคะเยอะไหมคะปีนี้
ปีนี้โอ้โหผู้ชายนี่มา 2-3 วันนี่เต็ม 25 อำเภอเพราะว่า
ค่ะ
มันคือมัน fix อะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้อง 25 อำเภอเท่านั้นถ้าเกินก็ไม่ได้แต่ผู้หญิงตอนนี้เหลืออยู่แค่
ค่ะ
6 อำเภอค่ะแล้วก็
อืม
น้องๆตัวน้อยนี่ก็สมัครได้เรื่อยๆเพราะว่า 1ท่านนี่สามารถได้1อำเภอเนี่ยสามารถได้3ท่าน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ลืมถามปิดรับสมัครหรือยังคะ
ปิดรับสมัครวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะ
ยังมีโอกาส
ยังมีโอกาส
ไปผลิตลูกก่อน
<laughs>
<laughs> เอาไม่ได้ <laughs> ไม่ทันนะคะไม่ทันนะคะ นอกจากเวทีการประกวดที่น้องๆได้มาแสดงออกความสามารถแล้วเนี่ยนะคะ การประกวดแต่ละอย่างเนี่ยจะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะ จะดีงามโอ้โหแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักค่ะและวันนี้ค่ะคุณต้นตาลซึ่งเป็นตัวแทนจาก Change Together Indie Team
ใช่ค่ะ
เป็นผู้สนับสนุนหลักของการประกวดเวทีนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเล่าให้เราฟังสักนิดได้ไหมคะว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาสนับสนุนน้องๆค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณ มาดามหยกนะคะคุณกฤชพรเวโรจน์ค่ะซึ่งเป็นประธานชมรม Change Together แล้วก็ Indie Team ค่ะซึ่งในการที่ว่าร่วมเข้าเป็น ผู้สนับสนุนนะคะก็คือเห็นว่าเป็นหนึ่งกำลังของการ ที่เราสนับสนุนเนี่ยคือทำมาเพื่อเด็กและเยาวชน
อืมค่ะ
ค่ะซึ่งเราเป็นอินดี้อยู่แล้วค่ะเราเป็น
อา
Indie Team อยู่แล้วเราเป็น Change Together ที่พร้อมจะเปลี่ยนไปด้วยกันซึ่ง มาดามหยกได้เล็งเห็นในจุดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการต่อยอดนะคะการต่อยอดในที่นี้ก็คือแต่ละอำเภอต้องมี Soft power ต้องมีผลิตภัณฑ์ของแต่ละอำเภอซึ่งใน
อืม
จุดนี้เนี่ยทางมาดามได้เล็งเห็นว่าเด็กผู้ที่เข้ามาประกวดในแต่ละอำเภอนะคะจะเป็นพลังและเสียงที่จะส่งต่อให้ผู้ชม แล้วก็ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ว่า1อำเภอ1ผลิตภัณฑ์แล้วก็1
อืม
Soft power ของแต่ละอำเภอที่จะส่งต่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย มีอะไรบ้างค่ะซึ่งมาดามได้เล็งเห็นในจุดนี้แล้วก็คือว่าพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็บอกพี่สงกรานต์ไปเลยว่าไม่ต้องห่วงพร้อม
อาเขา ค่ะ
support เต็มที่ค่ะ
อืม โอ้โฮสุดยอดจริงๆเลยค่ะนี่แหละเปลี่ยนไปด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้เป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ Soft power ของแต่ละจุดด้วยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวอย่างที่คุณแม่สงกรานต์บอกน้องๆเนี่ยทำคลิปเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการกินบางคนทำอาหารเองหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
ทำคลิปเอง ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามีบ่าวจี บ่าวจีสาวจีละ
เบาจี
แต่ว่ามีผู้ชนะการประกวด
มีผู้ชนะปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว ยืนอยู่ข้างๆนี้แล้วนะคะ น้องสองคนไหน ใครตำแหน่งอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะทางด้านนี้ก่อนเลยค่ะ
โอเค ครับผมชื่อนายปณพัฒน์วงศารัตนสินนะครับชื่อเล่นชื่อไตเติ้ลนะครับปีที่แล้วเป็นผู้เข้าประกวดบาวจีประจำอำเภอของกัลยาณิวัฒนานะครับ ก็ได้ชนะเลิศตำแหน่งบาวจี 2567 ครับ
ครับแล้วตอนที่ชนะเนี่ยผมเอาเสนออะไรอะถึงได้ชนะ
ก็ในจะเป็นเกี่ยวกับส่วนของวัฒนธรรมชนเผ่าเนาะเพราะว่ากัลยาณิวัฒนาเรามีหลากหลายชนเผ่านะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีหลากหลายชนชาติพันธุ์นะครับเรานำเสนอจุดนี้ผ่านเครื่องแต่งกายนะครับก็ชุดที่ใส่ในรอบชุดประจำอำเภอเนาะก็ได้รับรางวัลด้วยว่าเป็นชุดแต่งกายที่สวยงามครับ
อืม ค่ะ อ๋อ โอ้โฮไม่ธรรมดาแสดงว่าน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยต้องพกความสามารถมาเต็มที่เลย
พกมาเต็มที่ค่ะ
อาแล้วก็ต้องมีความมั่นใจด้วยแอบบอกเทคนิคนิดหนึ่งได้ไหมเผื่อน้องๆที่เขาชมอยู่ทางบ้านเนี่ยแบบโอ้โฮอยากเป็นเหมือนพี่ๆจังเลยเนี่ยเห็นพี่ๆแต่ละคนมาเดินมาสับๆๆๆๆเนี่ยคือมีเทคนิคในการที่จะเตรียมตัวในการเข้าประกวดยังไงบ้างคะ
ก็เราก็ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับอำเภอของเราเนาะเกี่ยวกับการเดินแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือคอย support นะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการเดินทางนะครับแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจเนาะอยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่เพื่อจะไม่ได้เสียใจกันแล้วก็จะได้มีความสุขกับตำแหน่งที่ตัวเองได้กันนะครับ
อืม หือนี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นบ่าวจีที่ มีความเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้อะน้องๆท่านไหนนะคะที่รับชมอยู่ทางบ้านอยากจะสวยหล่อแบบพี่ๆเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่รุ่นพี่เมื่อสักครู่นี้เรามี บ่าวน้อยใช่ไหมคะสาวน้อยละอ่อนเจียงใหม่ ประกวดได้ตั้งแต่5ขวบเลยนะ อีกหนึ่งท่านค่ะเห็นว่าเป็นตำแหน่ง Soft power ใช่ไหมแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ครับผมก็นายทิติพงษ์พ่วงเฟื่องนะครับชื่อเล่นชื่อบิ๊กซีครับได้ตำแหน่ง Winner Soft Power ครับอำเภอชัยปราการครับ
แล้วตำแหน่ง Soft power นี่คือเราทำอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อที่ผมทำปีที่แล้วใช่ไหมครับผมไปอำเภอชัยปราการไปถ่ายคลิปคอนเทนต์ให้เป็นตัวเองที่สุดนะครับถ่ายของดีอำเภออาหารการกินแล้วก็จุดเด่นต่างๆในอำเภอครับ
อ๋อเหมือนเป็นแบบดึงดูดให้พอคนเขามาชมคลิปก็สามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไปตามเราได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกระแสและฮือฮามากตอนนั้น
โอ้โฮเป็นกระแสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่อยู่ใกล้ Influencer ด้วยใช่ไหมเนี่ย <chuckles> อะน้องๆที่เข้าประกวดวันนี้1อนาคต
ใช่
Influ ชื่อดังแล้วอย่าลืม NBT North NBT ภาคเหนือนะต้องกลับมานะคะกลับมาที่ NBT ภาคเหนือช่อง11ของเรานะห้ามลืมนะ โอ้โหวันนี้รู้สึกเวทีของเราอบอุ่นมากเลยนะคะมีทั้ง ผู้จัดการประกวดมีทั้งผู้สนับสนุนหลักถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนขาดคนใดคนหนึ่งนี้ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้เลยค่ะ
งานไม่เสร็จไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวขอให้คุณแม่สงกรานต์ฝากช่องทางการติดตามผลงานของน้องๆดีกว่าค่ะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เขาสนใจชมอยู่เนี่ยหรือใครอยากจะไปชมการแสดงของน้องๆไปชมงานหรือว่าอยากจะร่วมสนับสนุนต้องติดต่อช่องทางไหนยังไงค่ะ
ค่ะก็การประกวดบ่าวจีสาวจีบ่าวน้อยสาวน้อยของเรานะคะก็ติดตามได้ทางช่องทางเพจบ่าวจีค่ะแล้วก็จะมีน้องๆทุกๆคน สลับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันทำคอนเทนต์อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ประกวดวันจริงในวันที่1มิถุนายนนะคะซึ่งจะประกวดทุกรุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สปอนเซอร์ท่านไหนหรือก็ผู้สนับสนุนท่านไหนจะเป็นองค์กรต่างๆที่อยากจะสนับสนุนเด็กๆเยาวชนบ้านเราชาวเชียงใหม่นะคะก็ติดต่อมาได้เลยทางเพจบ่าวจีนะคะพร้อมต้อนรับ24ชั่วโมงเลยค่ะ
มาร่วมกันผลักดันเพื่อเสริมสร้างทักษะการกล้าแสดงออกของน้องๆนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการ จะได้ดึงดูด Soft power ของเราออกมาในแต่ละอำเภอด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็จะได้เป็นกระแสขึ้นมานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะรายการเสียดายจริงๆเวลาหมดลงละแต่ว่าเรามีโชว์ ปิดท้ายเป็นโชว์ finale ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวเราไปชมโชว์ finale ของน้องๆกันค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะฝากติดตามรายการ Kids ดีด้วยค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเสียดายจริงๆเลยเวลาหมดแล้วอยากจะอยู่สักชั่วโมงเนาะอยากจะอยู่กับน้องๆ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะอยากจะพูดคุยกับน้องๆอยู่ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ